สวัสดีครับ ท่านว่าที่นายกเทศมนตรี ท่านว่าที่สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่าน หลังจากสงกรานต์แล้วเสร็จท่านคงจะได้รับข่าวดี เนื่องจากว่ากกต.จะต้องรับรองผลท่านภายใน 30 วัน วันนี้มาเตรียมความพร้อมว่าภายหลังจากกกต.รับรองผลแล้ว จะประชุมสภาเทศบาลครั้งแรก ท่านจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ สภาเทศบาลเอง มีกำหนดสมัยประชุมสภา สมัยสามัญ4สมัยนะครับ ตามมาตรา 24 ของพรบเทศบาล สมัยประชุมสภาสามัญครั้งแรก และวันเริ่มประชุมสมัยสภาสามัญประจำปีให้สภาเทศบาลกำหนด เนื่องจากว่าในการประชุมสภาครั้งแรก หลังจากที่ท่านเลือกประธานสภารองประธานสภาเลขานุการสภาเสร็จแล้วท่านต้องกำหนดสมัยประชุมนะครับ ทีนี้ประชุมครั้งแรกเนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่มีประธานสภา ผู้ว่าการจังหวัดต้องกำหนดให้สมาชิกสภาเทศบาลมาประชุมสภาครั้งแรกภายใน 15 วันนะครับ ท่านบวกลบคูณหารได้เลยนะ ภายใน 15 วันนะครับ ก่อนได้แต่ห้ามเกินนะครับ นับแต่วันที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และให้ที่ประชุมเลือกประธานสภาเทศบาล และรองประธานสภาเทศบาลนะครับ สาระสำคัญของในมาตรา 24 นี้เนี่ยกรณีที่สภาเทศบาลไม่อาจจัดให้มีการประชุมสภาครั้งแรกได้ตามกำหนดเวลาในวรรค 2 ก็คือภายใน 15 วัน หรือมีการประชุมสภาเทศบาลแต่ไม่อาจเลือกประธานสภาได้นะครับ ผู้ว่าการจังหวัด อาจเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้มีคำสั่งยุบสภาเทศบาลได้เห็นไหมครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็สมัยประชุมสมัย 11 ก็ให้มีกำหนดไม่เกิน 30 วันนะครับ ไม่เกินนะครับ ไม่ถึงได้ แต่ปกติเขาไม่ทำกันครับ เขาก็เอา 30 วันเลย แต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีกจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าการจังหวัด นี่คือในเนื้อหาของพรบเทศบาล ท่านต้องใช้ประกอบกับระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ ในระเบียบมหาดไทยเขาจะลงสาระสำคัญซึ่งมีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือข้อ6เนี่ยนะครับ ภายหลังจากประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว ผู้ว่าการจังหวัด สำหรับอบจ.หรือว่าเทศบาล ถ้าในอำเภอสำหรับอบต.ต้องกำหนดให้ สมาชิกสภาท้องถิ่นได้มาประชุมสภาท้องถิ่นครั้งแรก ภายในระยะเวลาที่กฎหมายว่าด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด ซึ่งเมื่อกี้ผม บอกว่าพรบเทศบาลบอกว่าต้องประชุมภายใน 15 วันใช่ไหมครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับในการประชุมสภา ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยครับสำหรับ เทศบาลเองเนี่ยนะครับบางครั้งเองท่านผู้ว่าไม่สามารถจะมา เข้าร่วมประชุมสภาได้เนื่องจากว่าเทศบาลเองเนี่ยในแต่ละจังหวัดก็มีเยอะท่านอาจจะมอบอำนาจ ให้นายอำเภอนะครับให้นายอำเภอมาประชุมสภาเทศบาลก็ได้นะครับซึ่งก็ สมัยนี้เขาก็ทำกันนะเพราะว่าไม่งั้นคือไม่สามารถจะจัดได้จำนวนเทศบาลมันเยอะนะครับ ในการเปิดประชุมสภาเนี่ย เขาจะให้ท่านปลัดเป็นเลขานุการสภาท้องถิ่นชั่วคราว โดยจะต้องเชิญสมาชิกสภาท้องถิ่นที่มีอายุมากที่สุด ซึ่งอยู่ในที่ประชุมสภาคราวนั้นเป็นประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราว หากสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้มีอายุมากที่สุดไม่รับเป็นประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวให้เชิญสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้มีอายุมากที่สุดรองลงมาตามลำดับซึ่งอยู่ในที่ประชุมสภาชั่วคราวเป็นประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวเพื่อทำหน้าที่เป็นประธาน ประชุมนำสมาชิกสภาท้องถิ่นปฏิญาณตนตามกฎหมายว่าด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดและดำเนินการเลือกประธานสภาท้องถิ่น ก็คือให้เรียงลำดับอายุนะครับถ้าคนแรกเขาไม่สะดวกก็ไล่เรียงลงมา แล้วก็การปฏิญาณตนในสภาท้องถิ่นก็ถือเป็นการเริ่มต้นในการดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลของท่านนะครับ ในกรณีที่ ในสภาแห่งนั้นมีผู้สูงอายุนะครับที่อายุมากที่สุดมากกว่า1คน ก็ให้ใช้วิธีการจับฉลาก ยกเว้นว่าถ้า1คนนะครับเขาถอนตัวไปแล้วเหลือคนเดียวก็ให้คนนั้นทำหน้าที่ไปเลยนะครับวิธีการจับฉลาก สมาชิกสภานะครับในการเลือกประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวก็ให้ผู้ว่าการจังหวัดสำหรับเทศบาลนะครับดำเนินการให้มีคนที่มีอาวุโสสูงสุดนะผู้สูงอายุสูงสุด2คนนะครับหรือว่าหลายคนก็แล้วแต่ตกลงกันเสียก่อน ว่าจะให้คนใดเป็นคนจับฉลากก่อนหลัง ถ้าตกลงกันไม่ได้อีกก็ผู้ว่าการจังหวัดหรือว่านายอำเภอนะครับจับฉลากว่าคนใดจะเป็นคนจับฉลากก่อนแล้วก็ให้จัดทำบัตรฉลากชนิดสีขนาดอย่างเดียวกัน จำนวนเท่ากับคนที่อาวุโสสูงสุดมีกี่คนก็ทำบัตรเท่านั้นถ้ามีเท่ากัน2คนก็2บัตร ถ้ามีคนอายุสูงสุด3คนก็มี3บัตรโดยต้องเขียนข้อความว่าได้เป็นประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวเพียงบัตรเดียวในบัตรที่เหลือก็เขียนข้อความว่าไม่ได้เป็นประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวนะครับแต่ถ้าตกลงกันได้ขั้นตอนนี้ก็ไม่เกิดนะครับซึ่งที่ผม เคยพบเจอมาก็ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องจับฉลากเนื่องจากมีอาวุโสสูงสุดเท่ากันนะครับไม่เคยมีนะ ตรงนี้เนี่ยเจ้าที่เขาจะเตรียมวันเดือนปีเกิดของท่านสทแต่ละคนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ดูนะครับวิธีการเลือกประธานสภาท้องถิ่นนะครับในข้อ 8 บอกว่าให้สมาชิกสภาท้องถิ่นแต่ละคนมีสิทธิเสนอชื่อสมาชิกสภาท้องถิ่นคนหนึ่ง ที่ตนเห็นว่าสมควร ให้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาท้องถิ่นการเสนอชื่อนั้นต้องมีสมาชิกสภาท้องถิ่นรับรองไม่น้อยกว่า2คน ให้สมาชิกสภาท้องถิ่นแต่ละคนมีสิทธิ์รับรองได้เพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้น ท่านก็ควรจะเตรียมกันก่อนนะครับว่าใครจะเป็นผู้เสนอชื่อคนนี้เป็นประธานสภาท้องถิ่นใครจะเป็นผู้รับรองนะครับ2คนก็ต้องเตรียมตัวกันไว้ ชื่อที่เสนอไม่จำกัดจำนวน และให้สมาชิกสภาท้องถิ่นลงคะแนนเลือกจากชื่อเหล่านั้น โดยวิธีการเขียนชื่อและชื่อสกุลของผู้ที่ถูกเสนอชื่อ คนละ1ชื่อเมื่อตรวจนับแล้วให้ประธานที่ประชุมประกาศคะแนนต่อที่ประชุมสภาท้องถิ่นผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ได้รับเลือกถ้ามีผู้ได้คะแนนสูงสุดเท่ากันหลายคนก็ให้เลือกใหม่นะเฉพาะผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดนั้นโดยใช้วิธีเดิมครับก็คือเขียนชื่อและก็ชื่อสกุล ถ้าผลการเลือกตั้งใหม่ปรากฏว่ายังมีผู้ได้คะแนนสูงสุดเท่ากันอีกก็ให้ใช้วิธีการจับฉลากเฉพาะผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเท่ากัน ท่านหลับตานึกภาพนะครับการเลือกตั้งประธานสภาท้องถิ่นเหมือนกับการที่เราไปกากบาทในคูหานะครับให้จัดแบบนั้นเลยนะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้วิธีการกากบาทใช่ไหมครับมันใช้วิธีการเขียนชื่อและชื่อสกุล ท่านต้อง ดูให้ดีนะครับกฎหมายบอกว่าโดยวิธีการเขียนชื่อและชื่อสกุลเพราะฉะนั้นท่านต้องเขียนให้ครบนะครับทั้งชื่อและชื่อสกุลนะครับคนเดียวนะ ถ้าท่านเขียนชื่ออย่างเดียวไม่เขียนชื่อสกุลอย่างเนี้ย ผมเห็นบางที่เขาตีเป็นบัตรเสียนะครับตรงนี้ต้องชี้แจงกันให้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ถ้ามี การจับฉลากกรณีที่มีคะแนนสูงสุดเท่ากันวิธีการเสนอชื่อและการรับรองตามวรรคหนึ่งก็ให้ใช้ข้อ 39 มาบังคับโดยอนุโลมการเสนอชื่อตามข้อ 39 คือการยกมือขึ้นนั่นเองครับยกมือขึ้นเหนือศีรษะก็เสนอชื่อนายกเป็นประธานสภาท้องถิ่นก็มีผู้รับรอง2คนก็คือนายคและนายขอเองก็ว่าไปนะ ให้ประธานที่ประชุมเชิญสมาชิกสภาท้องถิ่น ไม่น้อยกว่า2คนช่วยตรวจนับคะแนนนะครับวิธีการจับฉลากตามวรรคหนึ่งถ้าเกิดต้องมีนะก็ให้ประธานในที่ประชุมในการให้ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเท่ากันตกลงการเสียก่อน ว่าจะให้ผู้ใดเป็นผู้จับฉลากก่อนหลังหากตกลงกันไม่ได้ให้ประธานที่ประชุมจับฉลากว่าผู้ใดจะเป็นผู้จับฉลากก่อนหลัง แล้วก็ให้จัดทำฉลากชนิดสีขนาดอย่างเดียวกันตามจำนวน ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดเท่ากันโดยเขียนข้อความว่าได้รับเลือกเป็นประธานสภาท้องถิ่นเพียงบัตรเดียวนอกนั้นก็เขียนข้อความว่าไม่ได้รับเลือกเป็นประธานสภาท้องถิ่นนะครับ ข้อ 9 บอกว่าในกรณีการเลือกประธานสภาท้องถิ่นในการประชุมสภาท้องถิ่นครั้งแรกตามข้อ 6 ให้ผู้ว่าการจังหวัดหรือว่านายอำเภอแล้วแต่กรณี ดำเนินการแต่งตั้งทันทีนะ เมื่อมีการเลือกประธานสภาท้องถิ่นแล้วเสร็จและให้ประธานสภาท้องถิ่นที่ได้รับแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่ในที่ประชุมท้องถิ่นในครั้งนั้นต่อไปคือตอนแรกเนี่ยผู้ที่อาวุโสสูงสุดคืออายุมากสุดเป็นประธานสภาชั่วคราวใช่ไหมครับหลังจากที่ได้ประธานตัวจริงแล้วเนี่ย ก็ต้องแต่งตั้งทันทีคำว่าทันทีคือจริงๆท่านท้องถิ่นอำเภอเนี่ยท่านก็จะมีไฟล์มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็กรอกชื่อนามสกุลไปว่าจะแต่งตั้งใครแล้วก็ลงนามสดตอนนั้นเลย ท่านก็จะได้ประธานสภาคนใหม่ พอได้ประธานสภาคนใหม่เสร็จปั๊บเห็นไหมครับว่าข้อ 10เนี่ยประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวพ้นจากตำแหน่งเมื่อนะครับสำหรับเทศบาลเมื่อผู้ว่ามีคำสั่งแต่งตั้งประธานสภาเทศบาลนะครับคือคำสั่งแต่งตั้งคนใหม่ปั๊บคนทำหน้าที่ชั่วคราวก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปเลยนะครับ ทีนี้เมื่อมีประธานสภาท้องถิ่นแล้วให้สภาท้องถิ่นเลือกรองประธานสภาท้องถิ่นนะครับเลขาสภาท้องถิ่นและให้ประธานสภาท้องถิ่นปรึกษาหารือในที่ประชุมเกี่ยวกับการประชุมสมัยสามัญที่ผมเกริ่นนำตั้งแต่แรกนะครับว่าถ้าเป็นสภาของเทศบาลเนี่ยนะครับก็จะมี4สมัยใช่ไหมครับในปีนั้นเนี่ยจะเริ่มเมื่อใดนะครับในแต่ละสมัยจะเริ่ม ไม่เกิน30วันใช่ไหมเช่นสมัย1ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30พฤษภาอะไรก็ว่าไปนะครับให้มันครบ4สมัยที่สำคัญก็คือจะต้องกำหนดสมัยประชุมของปีถัดไปด้วยท่านก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จจากการประชุมสภาครั้งแรกไปประชุมสภาสมัยสามัญครั้งต่อไปท่านประธานสภาคนใหม่เนี่ยท่านจะเป็นผู้เรียกประชุมและนัดประชุมนะครับ ทีนี้วิธีการที่พอเสร็จสิ้นเรื่องของการ กำหนดสมัยประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการเลือกรองประธานสภาท้องถิ่นนะครับให้ครบตามจำนวนก็เลือกเลขาสภาเสร็จแล้วขั้นตอนก็ให้นำวิธีการเลือกประธานสภาเหมือนตอนแรกเลยนะครับมาดำเนินการกับการเลือกรองประธานสภาเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอท่าน เลือกรองประธานสภาท้องถิ่นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจำนวนมีกี่คนก็คือถ้าเป็นของเทศบาลก็มีรองแค่1คนใช่ไหมครับแล้วก็ เลือกรองประธานสภาท้องถิ่นตามลำดับจนครบถ้วนตามจำนวนที่พึงจะมีของเทศบาลมีแค่คนเดียวนะครับวิธีการเลือกเลขานุการสภาท้องถิ่นก็ให้ใช้เหมือนเดิมนะครับนำข้อ 8 มาบังคับใช้โดยอนุโลม เมื่อเลือกเลขานุการเสร็จแล้วก็ให้เลขานุการสภาท้องถิ่นชั่วคราวพ้นจากตำแหน่งเลขานุการสภาท้องถิ่นชั่วคราวที่ผมนำเรียนตั้งแต่แรกคือท่านปลัดก็พ้นจากตำแหน่งไปเลยก็ให้เลขานุการสภาท้องถิ่นตัวจริงปฏิบัติหน้าที่ไปเลยนะครับ ในการเลือกประธานสภาท้องถิ่นรองประธานสภาท้องถิ่นและเลขานุการสภาท้องถิ่นถ้ามีการเสนอชื่อผู้ที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเพียงแค่1คน ให้ถือว่าผู้นั้นได้รับเลือกอย่างเนี้ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อว่า มีการนอกรอบกันมาก่อนหมายความว่าสท.ทุกคนนะครับก่อนจะประชุมจริงเนี่ยเขาอาจจะนัดประชุมนอกรอบกันก่อนแล้วก็เตรียมกันก่อนว่าจะให้ใครเป็นประธานสภาท้องถิ่นให้ใครเป็นรองประธานสภาท้องถิ่นให้ใครเป็นเลขานุการสภาถ้าเกิดเขาคุยกันได้ลงตัวนะครับในวันประชุมสภาครั้งแรกเนี่ยก็จะราบรื่นมากซึ่งผมเองเคยเจอนะครับไม่ต้องมีการจับฉลากไม่ต้องมีการเลือกอะไรเพราะว่าแต่ละตำแหน่งมีการเสนอชื่อเพียงแค่คนเดียว ถ้าเสนอชื่อคนเดียวเจ้าตัวเขายินยอมก็คนนั้นเป็นผู้ได้รับเลือกไปเลยโดยปริยายนะครับนี่คือสาระสำคัญของวันประชุมสภาครั้งแรกซึ่งถ้าเป็นคนที่เคยเป็นนายกเทศมนตรีมาแล้วเคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลมาแล้วก็อาจจะ เคยเหมือนกับเราคุ้นเคยกันดีแต่ก็ไม่แน่นะครั้งนี้ก็ 7-8 ปีมาแล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดเป็นท่านนายกหน้าใหม่ท่านสท.หน้าใหม่ท่านอาจจะตื่นเต้นตั้งแต่ท่านตัดเครื่องแบบแล้วก็ได้นะพอมาถึงวันประชุมสภาท่านก็เอ๊ะจะเริ่มต้นอย่างไรดีอย่างเนี้ยนะครับบางคนก็อาจจะไม่กล้าแรกๆเป็นแบบนี้แหละครับแต่พอหลังจากนั้นไปพูดไม่เคยหยุดเลยแต่ละคนนะครับที่ผมเห็นมานะครับนี่คือข้อแนะนำนะครับแล้วว่าท่านควรจะเตรียมตัวอะไรบ้างและในเหตุการณ์ประชุมสภาครั้งแรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณาบางท่านกดติดตามบางท่านส่งแชร์ให้เพื่อนๆนะครับได้รับทราบข้อมูลอย่างทั่วถึงกันขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ